สวัสดีพี่น้อง ออกมาแล้วคนใหญ่พี่น้องเลยแต่ว่า ได้แปดคนพี่น้องเอ้ย คนงาน เมื่อยอยู่บ่อีหลา วันตาสวัสดีป่ะลุงนะแม่ลูก
สบายดีปะลุง
ไอเด้อเมื่อยอยู่บ่ เมื่อย ได้แปดคนพี่น้องเอ้ยอันนั้นลูกชายเพิ่นมาดำน้ำมื้อนี้พี่น้อง ลูกชายมาลูกชายมา มาพาเป็นตะยะนอนคุมตาดำปื้อๆรีบดีก็บ่จังขึ้น ไป มาถ่ายตอนสิเมื่อพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแห้ง มากินก๋วยเตี๋ยวก่อนพี่น้อง ไป ให้นี่ให้นี่นะได้อยู่ให้นี่นะ ให้นี่นะดำได้ให้นี่นะ
เสียข้างก็ได้
ข้างแล้วแต่มันยังบ่ตอบเลย ได้แต่ข้างค่ะแหละ อ้าวหมวกตกไปเท้า
มันใส่ยี่แหม่ไม่อะไรเด้
โอ้ยมีแต่ด่ากับด่าเปิ่งดูพี่น้อง คือจะว่าคือจะว่าเอาของคอไว้อยู่ โอ้โห อยากได้เมื่อเลี้ยงเด้ โอ้ยมันเป็นตะแพงกว่านะ โอ้ยอยากซื้อมาเลี้ยงเด้เป็นตาหักเถอะ เออ
มันเบิ่งกันมาโตประหลาดอะไรวะทำไมท้องปุ๊บ
อ่ะโต๊ะคนสวย
เนี่ยมาเบิ่ง
เนี่ยโต๊ะคนสวยกล้วยน้อย ไปเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิตัวนี้ถ่ายถ่าย ถ่ายบ่หลายปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอยู่ช่องซาวซุยเบาใจเนาะพี่น้องเพอตัวนั้นสิถ่ายเต็มคลิป ก็เลยบ่อยากถ่ายซ้ำกันปานใดก็เลยถ่ายเอา เอาเอาน้อยนึงเนาะพี่น้องช่องนี้ เปลี่ยนช่องถ่ายพี่น้องเอ้ย มันจังบ่ซ้ำกันเนาะมันจังบ่จำเจ เบิ่งไปหน่อยๆแหน่น้อยหนึ่ง สบายดีพี่น้อง หลังจากที่มาแต่เพื่อนพ่อใหญ่พี่น้อง เออมาแต่หน้าพ่อใหญ่ นึ่งเขาก่อนพี่น้องนึ่งเขาแรง แรงจะเสร็จยังกินพี่น้องเลยหาแนวสิกินกับบ่มี โอ้ยแดด สบายไหม
สวัสดีพี่น้อง ยังไงพ่อหมดกะ
รู้จักหมัดแล้วปะ
แปดสิบปลายเก้าสิบ แปดสิบปลาย เจ็ดสิบแปดสิบ เออมาหมดละ ห้า สิบ สิบห้า
ก็อยากหัวพี่น้อง
เก้า เก้าห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า แปดสิบเก้าบาท
โอ้ อีกหมัดเดียวก็ฮอดร้อยตัวนี้เนาะ
เอาเก้าสิบ
ฮะ
แล้วก็ได้แปดสิบห้าแปดสิบเก้า
เมื่อกี้นี่คือว่าเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบ บอกแนวใดเนาะ
ทั้งหมดหนึ่งห้องเก้าสิบ ห้องหนึ่งแปดสิบนะ แม่นบ่
ฮะ
แม่นเลยเนาะ
อืม
แม่นบ่เนาะ
เอาได้ยินแต่หนักนะเก้าสิบเอ็ดหมัดมันเก้าสิบเก้าเลย คือจังหวะ
สิบ สิบห้า เก้า เก้าห้า เก้าสิบ
มาเปลี่ยนกล้องให้หน่อยจ้า
เก้าสิบห้า
มันเป็นอันนี้เขาเอาเป็นกล้องหนานี่ มาเปลี่ยนเป็นกล้องล่างเนี่ยมันคือสิไกลโพด
สอง
หึแมงบ่งบ่
เก้า เก้าห้า สามสิบ ห้าสิบห้า
ให้ไปมาหมุนเอียงมัน จักหมัดแล้ว
จักลืมแล้ว
นับ นับสามรอบแล้วเพิ่นลืม นับไหม
นักเรียน
นับ <laughs> สามรอบไม่ได้นับ นับแต่ได้ก็ลืม ต้นหางอะไรต่างๆบ่
เดี๋ยวจัดจัดไว้ด้วย น้ำมาเดี๋ยวทำเลย
เป็นหมัดบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย เอาหมัดธรรมดา
แล้วมันดำตามหา
ดูแตะน้ำฮะบ่
ดูจะนั่งห้องเลยเถอะ ที่ให้
น้ำน้องเขาสิบ่เบิดติสินะ
ว่าแล้วดูดบ่งไปเบิดยาแล้วมั้ย
ป้าเห็นกัน
นัวๆอยู่บ่
โอ้ย ไปบกเบิดก็เสียดายแล้วป้าก็ตายเบิดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จุดประเด็ก
โอ้ย ปลาแดกบ่ได้แซ่บคือกินปลาสดนะ พี่หนาก่อน พี่หนาจะให้เขาเจ้ามาจกน้องให้
ลงไปไหน
นั่นแหละนะ จกป่านขั้นมันเอาเลิกๆเพื่อขางข้างใน
มึงไม่ทางหลดลง
ฮะ
มึงไม่ทางหลดลง
ถ้าจกหาผัดกุ้งม่วงผัดสิไปเนาะ
อืม
ข้าพเจ้ากุ้งม่วงออกผัด เสียดายอีกได้กินเลย เอาลงทางไหนสินะ
มึงทางลง
ขางกุ้งพางนี่เด้ ขางกุ้งพางพระเจ้าโพดบ่
มันก็พังแล้วสิ
บาถูก จกเลิกๆโลด พยายามดำไห้ดำหน้ามันจัง บ่ยาก บ่ใหญ่บ่ บอกกูได้เด้อเพิ่นน่ะโลกกามื้ออื่นกูสิมาโลกน้ำเพิ่นน่ะ
คุณเยอะบุญกล้าหรือว่า
ยังเลย
เบิดหน้าหรือว่า
ยัง ว่าพื้นพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย ดีใจยิ้มอยู่เบิดมื้อ ถ้าหายแท้หน้าก็รถเนาะ บ่คือคนท้องตาไทยเนาะแหละน้ำฝนรถไทย <laughs> เห็นเลยไปแต่อีตนลังกับวันนี้
ใช่บริมานะ
ลูกชายก็มา มากับ ดำนา บ่ได้ไทยคือว่ะ
เป็นไทย
บ่ได้ไทยมาดำบ่ได้ไทยซอยพอ
มาทำหรอกจ้า
จักหลับจ้างจักหยัง มาดำหลับจ้างบ่หรือมาหยังหรือมาดำซอยบ่ ถามว่ามาดำซอยบ่ ตลด บ่คือคนสองตาติเนาะ
แล้วเงินให้โอนยัง
บ่เลยก็ให้แต่กำหนดผู้จ้างเขาเลย
อืม
ก็บ่ได้ให้เราได้ไอ้มือตัวนี้ เงินกันเขายังบ่ได้พ่อค่ะกับเขายังติดเจียกับเราอยู่ แล้วจัง ผู้ชายเพิ่นจังว่าใหม่เพิ่น จักมาซอยหรือมายังเลย <laughs> มารับจ้างบ่หรือมายัง มาซอยหั่นแหละ แล่นน้ำก้นรถไถอยู่ ไวๆอยู่
โอ้ยเมื่อยเนาะ
โอ้ย
เรื่องที่ลูกก้าซอยจ้ะ
ไปพ่อใหญ่นะ
อืม
อยากมาซอยเลย เด้งบ่แล้วก็ยังมาซอยหมู บ่มาบอกกะย่างเฮาบ่บอกแกดอก จะดำหน้าจะโลด
เนี่ยเราบอกให้มานะ
อืม สิแล้วหายบักใหญ่หนึ่ง
ของเรื่องเนาะ
หืม
ถ้าแม่นผู้อื่นผู้เขาเจ้าเฮ็ดหน้าแบบพ่อคุยพ่อหยังหนูเว้ย ให้เดียวน่ะก็จุด หาคลิปแล้ว
เราบ่ได้ใส่พุ้ยห้องพื้นนะ แล้วดำแล้วเราจังหวานนะนะ ดำแล้วสิบสี่สิบห้ามื้อพุ่นเราจังหวาน สูตรเราในนั้นเราอะ
พ่อจังก็พ่อจังเขามันจะบ่งาม
สูตรไฟสูตรมันเราอะ
หามุ้ยน้ำด้วยจ้ะ
ฮะ
มุ้ยน้ำก็ว่าโลด
มุ้ยน้ำก็หวานเลยนะ พี่น้องผลงานพ่อเฒ่ากับลูกเขย อันนี้ห้องห้องเช้าซุยโลกเมื่อกี้นี้อันนี้ห้องท่านเตะให้บอใจเตะ
นี่เองหมดแล้ว
เตะบ่ได้ดอก
นี่เป็นสุดแล่นมาโล
เตะบ่ได้ดอก <laughs> ผลงานเบาใจกับพ่อใหญ่พาม เกือบครึ่งตาพี่น้องเอ้ยเก่งเก่งเก่งส้มเซยส้มเซย
เฮ็ดคุณคุณเบิดมื้อเขาคำบ่ได้เฮ็ดหน้าเฮ็ดหมู่ หมู่สิขึ้นแล่นก็แล่นมา มาลกเตะเอาเองอย่างเงี้ย
เกือบเบิดครึ่งตาพี่น้อง กากะลกง่ายงวดนี่บ่ยากปานใดบ่ค่อยมีหยา พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาสำนี้พอกันคลิปหน้าสบายดี